สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดก็เดินทางมาที่บ้านสวนนะคะ เจ๊ตังคนภูไทนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามานะคะ ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะตำลาวของปู่องค์ดำนะคะ ก็วันนี้นะคะ มาเดี๋ยวมาไหว้ปู่กันเนาะ เพราะว่าได้บอกกับ FC ไว้นะคะ ว่าปู่องค์ดำนะคะ ก็เคยให้แม่นมากนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะตำลาวเนาะก็ คราวนี้นะคะจะเอาเป็นแนวทางของบุญธรรมนำโชคนะคะ ที่จุดธูปไว้เนาะงวดที่ผ่านมาได้8580นะคะ ได้580นะคะ ก็เข้าไป8558นะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ตามสัญญานะคะที่บอกกับ FC ไว้ว่าจะขอแนวทางของตำลาวต่อวันนี้เป็นวันพระนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับตัวเลขแนวทางของวันที่ 29 นะคะ 29 มกราคม พ.ศ. 2568 นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขแนวทางกันนะคะ ว่าบุญธรรมได้จุดตัวเลขธูปไว้หรือยังนะคะ เพราะว่าบุญธรรมบอกว่าจะจุดธูปวันนี้นะคะ จะขอแนวทางวันนี้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าเพิ่นจุดธูปแล้วนะคะ เพิ่นได้ตัวใดเนาะสรุปแล้วเพิ่น เดี๋ยวรอถามบุญธรรมก่อนพี่น้องว่าเพิ่นจุดธูปนะคะ ว่าเพิ่นจะได้ตัวไหนเนาะ ว่าบุญธรรมจุดธูปหรือยังนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ จะได้บุญธรรมมื้อนี้จุดธูปแล้วบ่
จุดละครับ
บ่เป็นจังได
ปู่เพิ่นให้ชัดเจน
ฮะ
ปู่เพิ่นให้ชัดเจนนะครับ
บ่เป็นจังได
ก็ขอโชคดีนะครับ
กะจุดแล้ว
ครับ
งวดที่ผ่านมา
มื้อนี้เป็นวันดีพร้อมมื้อนี้เป็นวันดีพร้อมเป็นวันพระขอกับปู่นะครับให้ไปทำลาวมื้ออื่นเด้อสำหรับรัฐบาลไทยก็คอยขอกับปู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือว่ามื้อนี้เนาะก็เป็นวันพระ FC ก็อยากให้จุดวันนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ก็เลยขอตำลาวต่องวดเนาะ
ครับเพราะว่าปู่เพิ่นให้เมื่อกี้580นะครับ
ค่ะ
ลูกกอกแมว581เอ้าเลขมันตรงกันเด้นี่ผู้ใด
เป๊ะเลยเนาะ
ครับ
บัดนี้ FC ก็เลยโชคหมานหลายได้ยินข่าวว่า
ครับ
FC ก็ได้ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บุญธรรมก็โชคดีคือกันแม่นบ่
ก็โชคดีครับก็ได้ซื้อน้ำดื่มไปถวายเพราะว่ารับ ก็คือรับปากกับปู่ขอให้มีโชคเด้อจะมีเงินไปทำบุญก็ซื้อน้ำดื่มไปถวายที่วัด
ค่ะ ค่ะ
บรรพตสันติวันวัดภูแกบบ้านมหาชัยนะครับก็ซื้อไป
ค่ะ
1,000 บาทนะครับก็ซื้อไปถวายเพิ่นนะครับ
ค่ะมื้อนี้ก็เจ๊ตังก็เป็นตัวแทนนะคะนำน้ำดื่มของบุญธรรมนะคะได้ซื้อไปถวายวัดนะคะก็เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท สำหรับท่านไหนที่อยากร่วมทำบุญนะคะก็สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะก็ช่วงนี้เป็นงานบุญเนาะบุญธรรมเนาะ
ครับ
ทางบ้านมีงานบุญประจำปีนะคะ
มารวมทำบุญนำกันด้วยครับเด้อ
จะได้มีโชคลาภเนาะ
ครับ
งวด
ทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดทำบุญหลายก็ได้หลายนะครับ
FC ก็ได้โอนเงินมาให้ทางอันป้าล่ำแน่บุญธรรมแน่เนาะ
แม่นครับเดี๋ยวมื้ออื่นเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางลูกกอกแมวปลาล่ำกะ
นัดพรุ่งนี้
581 581พรุ่งนี้นะครับจะเอาเงินไป ให้
ของ
ซื้อหัวอาหารให้กับทางแมวนะครับ
ค่ะของเจ๊ตังก็มีอยู่เดี๋ยวจะเอาสมทบกับบุญธรรมไปคือกันนะคะท่านผู้ชมก็คือว่าของบุญธรรมนี่580ส่วนของป้ารำมัน 581เอ้ยไม่ใช่851
ครับ 581 851 851
851ก็เป็นตัวเลข85เหมือนกัน
ครับ
บัดนี้สิถาม
เลขมันตรงกัน
ว่ามื้อนี้เนาะบุญธรรมจุดหรือยังค่ะ
จุดแล้วครับเพราะว่าเป็นวันดีวันนี้นะครับ
ค่ะ
ได้แล้วด้วยครับแต่ปูเพิ่นให้แล้วครับ250
ตัวใดค่ะ โอ้250
ครับ
ให้ตัดเลนนำบ่เนาะ
ก็ให้ตัดเป็นวินเอา2ตัวนะครับเลขตัวนี้อย่าลืมด้วยครับเดี๋ยว เป็นเลขของย่าสง่านะครับ
อันนี้ของไผ
<laughs> ขององค์ปู่ดำแต่ว่าไปขอย่าสง่าตอนนั้นเพิ่นให้ตัวนี้ล่ะบ่แน่
อ๋อหมายความว่าเคยจุดแล้วได้ตัวนี้
แม่นของหญิงย่าสง่าเพราะ ย่าสง่านะครับย่าสง่าที่ลานตม
อยู่ร้านตุ่ม
แม่นครับผมว่า เพิ่นเคยมาหามาบอกเลขถือจังซี่แหมครับเพิ่นเที่ยวมาหาอยู่3เทื่อจังซี่แหม
ค่ะ มาหาอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
นะนี่นาเถียงนี่นะครับ
อ๋อยืนอยู่หน้าเถียงนี่ล่ะก็เลยคิดว่าเพิ่นสิอยากมาอยู่นำ
ครับ แต่มื้ออื่นก็มาเบิ่งนำกันนะครับย่าสง่าจะเขียนให้ตัวเดียวกันไหมครับปู่องค์ดำใช่ไหมเพราะว่ามื้ออื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคบุญธรรมนำโชคนะครับจะซื้อผลไม้ให้ไม่ให้กับยางงายอีกโต๊ะนึง
จะไหว้เพิ่นจะไหว้เพิ่นต่างหากอีกตัวหนึ่ง
จะให้เพิ่นกะไหว้เพิ่นคือเก่าครับเพราะว่าผม
นับถือเพิ่น
เคารพ เคารพศรัทธาเพิ่นจังซี่เพิ่นเคยให้โชคลาภใช่ไหมครับ
ค่ะ เพิ่นเคยให้โชคลาภปู่องค์ดำก็ให้โชคลาภบุญธรรมก็เลยมีสองโต๊ะตอนนี้ก็คือย่าสง่าแล้วก็
แม่นครับ แม่นครับ
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นน้องแมวที่มีความเชื่อความศรัทธาเนาะ
ครับ ลูกกอกแมวว่าแม่น
ลูกกอกแมวเนาะ
ลูกกอกแมวของคุณบรรลัมคุณบรรลัมกับแม่นมากคือกันนะครับ
ให้รอพรุ่งนี้
5 81 เนาะ ของปลาลำเนาะ
851
851 ครับ
ค่ะ สับสนแต่ตัวเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง
ครับ
อ่ะ ย้ำตัวเลขของบุญธรรมนำโชคค่ะ ฝาก FC
กะผู้ใดเข้ามากะสาธุนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางขององค์ปู่ดำนะครับ ค่ะ เขียนให้ 250 ชัดเจนมากนะครับ เจ๊ตังเบิ่งเลย
ค่ะ
วันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับ เป็นวันพระ
โอ้ ตัวนี้นะพี่น้อง จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ของปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเลขนะคะของบุญธรรมนำโชคนะคะท่านผู้ชม ก็ได้จุดธูปไปแล้วนะคะ ตัวเลขที่ได้ก็คือ 250 250 นะคะ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อค่ะพี่น้อง เลขธูปนะคะ ตำลาวในวันที่ 29 นะคะ มกราคมนะคะ พ.ศ. 2568 ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามแคปหน้าจอไว้นะคะ กันพลาดนะคะ กันพลาดกันลืมนะคะ ใครเข้ามาก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ 250 ตัดเล่นก็จะได้ 25 52 20 02 แล้วก็ 50 05 นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาก็พิจารณานะคะ ย้ำว่าตัวเลขนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานะคะ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์นะคะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็ได้นำน้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็น้ำแดงนะคะ น้ำเขียวนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ มาไหว้ปู่แล้วนะคะ ตามที่ได้พูดสัจจะวาจาไว้เนาะ ถ้าเขาโชคดีมีโชคลาภ เขาบอกว่าจะทำบุญนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญที่วัดป่านะคะ วัดบรรพตสันติวันนะคะท่านผู้ชม ก็ได้ร่วมทำบุญไปแล้วนะคะ ได้ซื้อน้ำนะคะ ไปถวายที่วัดบรรพตสันติวัน เป็นจำนวน 1,000 บาทนะคะ ครั้งแรกแอดก็ทำบุญไปแล้วนะคะ กับ FC นะคะ 500 ครั้งที่ 2 ก็เป็น 1,000 บาท สำหรับท่านไหนนะคะ ที่โชคดีในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญนะคะ ที่วัดป่าวัดบรรพตสันติวันนะคะ ก็สามารถทักแชทแอดไลน์เจ๊ตังมาได้นะคะ ร่วมทำบุญนะคะที่วัดนะคะ เพราะว่าวันที่ 31 นะคะ จะมีงานบุญประจำปีนะคะ บุญผะเหวดนะคะ บุญเดือน 4 บุญผะเหวดไขประตูเล้านะคะ แล้วก็ยกช่อฟ้านะคะ ท่านไหนที่อยากจะโชคดีมีโชคลาภนะคะ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ บุญใหญ่นะคะ ใครที่อยากจะร่วมทำบุญก็จะถูกหรือไม่ถูกก็สามารถร่วมทำบุญได้นะคะท่านผู้ชม เราทำก่อนเราอาจจะโชคดีในงวดต่อไปนะคะ งวดนี้ไม่โชคดีนะคะ งวดหน้าแอดก็ขอให้ FC โชคดีนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ย้ำตัวเลขนะคะ ของบุญธรรมนำโชคนะคะ ได้ตัวเลขมา 250 250 นะคะ ตัดเล่นก็เป็น 2552 นะคะ 2002 แล้วก็ 5005 นะคะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังแรงใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ